ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องคู่กายคนดัง วันนี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของท่านใด ไปรับชมกันได้เลยครับ
ตลกถั่วแระ เชิญยิ้ม หรือนามจริง ศรสุทธา กันมาลี นักแสดงตลกชาวไทยชื่อดัง มีลักษณะเด่นคือ ไว้หนวดเคราและโพกผ้าคาดศีรษะ มีบทบาทเด่นในการนำเชียร์กีฬาให้กับทีมไทยในการแข่งขันกีฬาระดับชาติหรือระดับโลก ถือเป็นมาสคอตของการเชียร์กีฬาไทย โดยมักใส่ชุดนักรบไทยโบราณเวลาเชียร์ สร้างสีสันให้กองเชียร์ได้อย่างดีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในสนาม ได้ไปเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยมาแล้วในรายการใหญ่เช่นโอลิมปิก เอเชียนเกม ซีเกม เป็นต้น ถั่วแระเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบสะสมพระเครื่อง แต่ออกตัวว่าไม่ได้เป็นเซียนพระ เพียงแต่มีความชื่นชอบงานพุทธศิลป์ และมีความเชื่อและศรัทธา ในเรื่องของพุทธคุณของพระเครื่องที่ได้รับการปลุกเสก และพิธีพุทธาภิเษกจากพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมาอย่างยาวนาน สำหรับพระเครื่องที่ถั่วแระนำขึ้นคล้องคออยู่ก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันในแต่ละวันไป อาทิ วัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี พระยอดธง กรุเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดพ่อแม่ครูอาจารย์จึงนำรูปถ่ายพ่อและแม่มาเลี่ยมใส่กรอบ นำขึ้นคล้องคอติดตัวทุกวัน
เรามาพูดถึงพระยอดธง พระเครื่องยอดนิยมสมัยสงคราม ถ้าจะกล่าวถึงพระยอดธงก็นับได้ว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมและแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมพระบูชา พระเครื่องอย่างมาก สืบเนื่องจากเป็นพระเก่าแก่ที่ผ่านการศึกสงครามมาแล้วนับครั้งตั้งแต่โบราณกาลในการทำศึกสงครามแต่ละครั้ง ไพร่พลที่จะออกรบมักจะสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง หรือวัตถุมหามงคลต่างๆพกติดตัวด้วยความเชื่อที่ว่าจะสามารถปกป้องพยันตรายจากข้าศึกศัตรูและรบชนะข้าศึกกลับสู่บ้านเมืองได้อย่างปลอดภัย ซึ่งความเชื่อนี้ก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ตนเอง และนอกจากการสร้างกำลังใจให้ของไพร่พลแล้ว ในส่วนของกองทัพสมัยนั้น ก็จะมีการเสริมสิริมงคลแก่กองทัพโดยอารัธนาพระพุทธรูปลอยองค์หนึ่งองค์ มาเสียบไว้ที่ยอดธงประจำทัพในแต่ละทัพเรียกกันว่าพระยอดธง พระยอดธงส่วนใหญ่พบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจะมีกระจายอยู่แทบทุกกลุ่ในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง เช่น ปทุมธานี แต่ที่พบมากที่สุด ก็คือ กุวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลักษณะจะเป็นพระพุทธรูปลอยองค์ ที่ไม่มีพุทธลักษณะเฉพาะขององค์พระเหมือนพระพุทธรูปอื่น ซึ่งมีแม่พิมพ์ในการหล่อออกมาในพุทธลักษณะเดียวกัน จะมีทั้งพระพุทธรูปนั่ง พระพุทธรูปยืน ปางประทานพร ปางสมาธิ และปางมารวิชัย พิมพ์มาลัย และยังมีมากมายหลายเนื้อ ทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนาค เนื้อสำริด และเนื้อชิน สันนิษฐานว่าผู้นำของแต่ละเหล่าทัพจะสร้างพระยอดธงตามความเคารพเลื่อมใสในพุทธคุณขององค์พระนั้นๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่กองทัพและไพร่พลของตน แต่จุดสังเกตสำคัญที่จะทราบว่าเป็นพระยอดธงก็คือ ที่บริเวณพระที่นั่ง ขององค์พระสำหรับพระพุทธรูปนั่ง และที่พระบาทขององค์พระสำหรับพระพุทธรูปยืน จะมีเดือยยื่นออกมาเพื่อใช้เสียบติดกับยอดธง พระยอดธงนับว่ามีชื่อเสียงเป็นที่นิยมและแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมบูชาพระเครื่องอย่างมาก สืบเนื่องจากเป็นพระเก่าแก่ที่ผ่านการศึกสงครามมาแล้ว แสดงถึงพุทธคุณล้นเหลือในการคุ้มครองกองทัพ ทั้งกองทัพไม่ใช่รายบุคคล จึงเชื่อว่าจะมีความเข้มขลังมากนั่นเอง พระยอดธงที่นับว่าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือ พระยอดธงกุวัดไก่เตี้ย จังหวัดปทุมธานี เพราะความเป็นเลิศของพุทธคุณปรากฏเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมา ลักษณะเป็นพระพุทธรูปลอยองค์ สร้างในสมัยอยุธยา องค์พระประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย และเมาลี และพระเกศเรียบ ไม่มีเม็ดปุ่ม และพักรูปไข่ ปรากฏพระขนง พระเนตร พระนาสิก และพระโอษฐ์ชัดเจน พระกันทั้งสองข้างยาวมาจรดพระอังสา เส้นสังคติปรากฏชัดเจน ตรงพระที่นั่งขององค์พระจะมีเดือยยื่นออกมา พระยอดธงนับเป็นพระที่หายากยิ่งในปัจจุบัน จึงมีการทำเทียบเลียนแบบค่อนข้างสูง การพิจารณาก็ไม่มีพุทธลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ จึงต้องพิจารณาจากความเก่าของเนื้อขององค์พระที่ผ่านกาลเวลามายาวนาน จากหลักการที่ได้ศึกษาร่ำเรียนกันมา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเนื้อทองเก่า เนื้อเงิน เนื้อนาค และเนื้อชิน
ผมบูชาพระเกจิทุกรูป เราเป็นชาวพุทธ หรือไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ท่านก็สอนให้บุคคลนั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม และธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านบริสุทธิ์ และเป็นธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเหนือธรรมชาตินอกจากธรรมะ สำหรับพระเครื่องที่ถั่วแระมีอยู่และนำมาให้ชม อาทิ กะลาตาเดียว ด้านหลังจานยันดวง โดยหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ท่านเมตตาให้โดยตัวท่านเอง จตุคามรามเทพ รุ่นเจดีย์ลาย รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร และหลวงปู่แพ้ว วัดลางหมัน จังหวัดนครปฐม ส่วนตัวแล้วก่อนออกจากบ้านไปทำงานหรือทำธุระต่างๆ ก็จะอาราธนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้เดินทางด้วยความปลอดภัย มีโชคมีชัยทั้งไปและกลับ จะเอ่ยหรือจะพูดสิ่งใดออกไปขอให้เป็นเงินเป็นทอง การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ผมมองว่าการสะสมพระเครื่องเป็นเรื่องของความชื่นชอบและศรัทธาส่วนบุคคล ซึ่งหากท่านที่ชื่นชอบและอยากเป็นเซียนพระ ผมมองว่าให้มันศึกษาในพระรุ่นนั้นๆให้ท่องแท้ สอบถามจากคนที่รู้ ผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้ในวงการพระ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อว่า ทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการตลก วงการดาราศิลปิน วงการกีฬา หรือวงการพระ ต่างต้องการคนที่รู้จักคำว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ รุ่นพี่รุ่นน้อง การมีสัมมาคารวะ เป็นการแสดงออกของความเป็นคนไทยในสังคม ตลกชื่อดังกล่าวทิ้งท้าย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ